เงินดิจิตอลขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่นะครับแต่หลาวลงไปเป็นอะไรเดี๋ยวคงต้องรอดูกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เรื่องของเงินดิจิตอลนะครับยังไม่ได้มีข้อสรุปอะไรทั้งนั้นนะครับยังไม่มีข้ออะไรเลยก็มีแต่คำที่บอกว่าออกมาตั้งคำถามกันออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับออกมาแนวทางซึ่งแน่นอนครับวันนี้ก็คงต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลเพราะอย่างที่ผมพูดย้ำเสมอว่าไม่ว่าใครจะออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่รัฐบาลจะทำหรือไม่ทำ ถ้าเกิดรัฐบาลคิดว่านโยบายนี้ศึกษามาดีแล้วรอบคอบดีแล้วนะครับที่มาของเงินออกมาชัดเจนสามารถที่จะทำได้ก็ลุยทำอยู่แล้วเพราะเป็นอำนาจของรัฐบาลที่จะสามารถทำได้ไม่มีใครมาค้านได้แต่ถ้าเกิดว่านโยบายนี้ไม่ได้คิดมารอบคอบแต่คิดมาแบบชุยๆไม่ได้ศึกษาให้มาดีแต่ศึกษามาแบบชุยๆสุดท้ายแล้วนโยบายนี้ก็ทำไม่ได้แล้วอย่ามาหาทางลงบอกว่าเป็นเพราะคนนั้นค้านเป็นเพราะคนนี้ค้านเลยทำไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายทุกนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆต้องศึกษามาให้ดีต้องศึกษามาให้รอบคอบและเมื่อถึงเวลาที่ตัวเองเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ลุยทำเลยแน่นอนครับว่าต้องมีคนออกมาคัดค้านต้องออกมามีคนมาพูดมาแล้วแต่ถ้าเราคิดมาดีพรรคการเมืองนั้นคิดนโยบายมาดีแล้วศึกษามาดีแล้วทุกอย่างดีแล้วทำไมจะต้องไปสนใจกับคำพูดของคนอื่นแต่ถ้านโยบายนั้นไม่ได้ศึกษามาดีศึกษามาแบบชุยๆเวลาที่คนอื่นนะครับมาทักท้วงมาอะไร มันก็ต้อง เอะใจและก็ต้องทำเพราะสุดท้ายแล้วมันจะทำไม่ได้ หรือจริงๆแล้วมันทำไม่ได้มาตั้งแต่แรกต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องเงินดิจิตอลด้วยเหตุผลเดียวจุดประสงค์เดียวที่เหมือนกับว่าหลายๆคนบอกเอ้ยมาค้านมาขวางมาอะไรด้วยจุดประสงค์เดียวคือเขาไม่ต้องการให้รัฐบาลนะครับทำโครงการไหนหรือทำนโยบายไหนแล้วทำให้ประเทศสู่ภาวะวิกฤตหรือนำพาประเทศไปสู่ภาวะวิกฤตเขาต้องออกมาทักท้วงเพราะเขาไม่ต้องการให้วัวหายแล้วล้อมคอกไม่ใช่ปล่อยให้ทำไปแล้วเกิดความเสียหายเหมือนที่ผ่านมาก็ต้องมาชดใช้หนี้คนที่ชดใช้หนี้ก็คืออะไรครับรัฐบาลคือประชาชนที่ต้องเอาเงินภาษีทั้งหมดไปใช้หนี้กับนโยบายที่ผิดพลาดนโยบายที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนที่ออกมาพูดออกมาคัดค้านเขาไม่ต้องการให้รัฐบาลทำนโยบายผิดพลาดแล้วนำประเทศไปสู่ภาวะวิกฤตนำประเทศไปเกิดความเสียหายแล้วต้องมาชดใช้หนี้เหมือนกับที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้คนที่ออกมา สนับสนุนก็ต้องมาสนับสนุนว่าเอ๊ะนโยบายเนี้ยจุดประสงค์ของนโยบายนี้เป็นแบบนี้และมันทำได้จริงไม่ใช่มาสนับสนุนเพราะกลัวว่าตัวเองนะฮะจะไม่ได้เงินหรือออกมาสนับสนุนเพราะต้องการให้พรรคที่ตัวเองเชียร์สามารถทำตามนโยบายได้โดยไม่สนใจความเสียหายของประเทศโดยไม่สนใจว่าประเทศจะเกิดนะครับความเสียหายอะไรขึ้นจะต้องมาชดใช้หนี้อะไรอันนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยู่ที่รัฐบาลนะครับไม่ได้อยู่ที่คนออกมาค้านไม่ได้อยู่ที่คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้อยู่ที่คนออกมาตั้งคำถามว่าจะทำได้หรือไม่ได้ถ้านโยบายนี้ศึกษามาอย่างดีรอบคอบไม่ได้ศึกษามาแบบชุยๆไม่ได้เป็นนโยบายเพื่อการหาเสียงนะครับรับประกันได้ทำได้แต่ถ้ามันคือนโยบายเพื่อการหาเสียงแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้เอาไว้แค่หลอกประชาชนเพื่อให้มาเลือกตัวเองเอาไว้โกหกประชาชนเพื่อให้มาเลือกตัวเองเหมือนกับที่ตัวเองทำไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดของตัวเองที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนทรยศต่อประชาชน นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามดูเรื่องนี้แต่อย่างที่บอกว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลยังไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นมีแต่คณะอนุกรรมการชุดเล็กกำลังเสนอนะครับขั้นตอนต่างๆเพื่อจะไปให้อนุกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจว่าโครงการนี้จะเดินยังไงแต่ที่แน่ๆยังไม่มีคำตอบอยู่เรื่องเดียวคือเอาเงินมาจากโครงการไหนมีแต่นะครับมีแต่คนของพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้อยู่อนุกรรมการเนี่ยออกมาพูดว่ามีงบกลางเนี่ยอยู่นะครับ 4.8 ล้านล้านเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีจริงแล้วมันสามารถเอามาใช้ได้จริงมีจริงแต่มันอยู่ในหน่วยงานต่างๆถ้ามันเอามาใช้ได้จริงแล้วเอามาใช้อะไรก็ได้นะครับเอามาใช้อะไรก็ได้ ป่านนี้เขาก็เอามาใช้หนี้ประเทศไปแล้วสิครับทำไมประเทศจะต้องมาแบกรับหนี้อยู่ตอนนี้แต่เพราะว่าเงินนั้นเขามีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันและเอาไว้ใช้หมุนไม่ใช่วันนี้นะครับเงินที่สำรองเอาไว้ในหน่วยงานต่างๆพอเอามาใช้ปุ๊บแล้วเวลาที่หน่วยงานนั้นเกิดปัญหาไปเอาเงินจากไหนล่ะครับ ไปเอาเงินจากไหนเช่น เงินของโรงพยาบาล ที่ต้องเอาไว้สำรองเผื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น โรงพยาบาลจะได้เอาเงินตรงนั้นมาใช้แต่ถ้าวันนี้ โรงพยาบาลนี้ไม่ได้มีเงินสำรองเอาไว้ฉุกเฉินและเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วต้องรอไปเบิกงบแล้วฝ่ายงบจะได้มาล่ะครับ เห็นป่ะฮะแต่ละหน่วยงานเขาต้องมีเงินสำรองเอาไว้เผื่อฉุกเฉินของหน่วยงานนั้นๆว่าถ้าเกิดต้องการจะใช้เงินโดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณเลยก็คือสามารถเอาเงินตรงนี้ออกมาเลยเพราะเป็นเงินของตัวเองที่จะเอามาใช้ในกิจการของนะครับ รัฐวิสาหกิจนั้นๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจู่ๆเฮ้ยเขามีไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เอาออกมาใช้เอาออกมาใช้ออกมาใช้แล้วถึงเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องใช้แล้วเบิกงบประมาณฝ่าจะได้ฝ่าจะตามขั้นตอนปัญหามันเยอะแยะไม่ใช่สักแต่จะพูด ว่าเฮ้ยเงินพวกนั้นนะถามว่ารู้ไหมประชาชนก็รู้ครับว่าเงินพวกนั้นนะมีตามโรงพยาบาลนะเขาก็มีเงินสำรองเอาไว้นะครับเผื่ออะไรครับเผื่อจะต้องการใช้ฉุกเฉินจะได้ไม่ต้องไปเบิกงบประมาณคือใช้งบตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยเบิกงบประมาณมาโปะเอาไว้เอามาเก็บไว้เป็นเงินสำรองนี่แหละครับคือหน่วยงานต่างๆที่เขามี ไม่ใช่จู่ๆเฮ้ยเขามีไม่ได้ใช้ก็เอามาใช้ตรงนี้แล้วกันเอามาแจกให้กับประชาชนแล้วได้อะไรครับ ได้ฟาร์มที่ทำตามที่นโยบายตัวเองทำเอาไว้ และถ้าเกิดปัญหาองค์กรเหล่านั้นน่ะ เขามีปัญหาล่ะรัฐวิสาหกิจเหล่านั้นเขามีปัญหาล่ะ ทำไงรอเบิกงบประมาณรอเบิกไม่ทันปัญหาจะตามมาทั้งหมดไม่ใช่สักแต่จะพูดอย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้อย่าคิดว่าวันนี้คุณจะโกหกประชาชนอะไรก็ได้เหมือนกับที่พวกคุณเคยทำไม่รักษาคำพูดของตัวเองไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับตัวเองโกหกประชาชนเพื่อให้ได้คะแนนเสียงไม่เอาครับเลิกได้แล้วเงินดิจิตอล ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ ฝ่า2 เดือนของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำหัวข้อการแจกเงิน 10,000 บาทดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของการถกเถียงในทุกเวทีสนทนาและทางวุฒิสภาโดยกรรมาธิการเศรษฐกิจกรรมาธิการพัฒนาการเมือง และกรรมาธิการ วิชาการจัดวงเสวนาเรื่องนานาทัศนคติของการใช้มาตรการแจกเงินดิจิตอลโดยเชิญผู้ที่เห็นด้วยและเห็นต่างมานั่งคุยกัน เมื่อหาทาง ทั้งในแง่มุมของนักเศรษฐศาสตร์และทางด้านเทคโนโลยีซึ่งก็ได้นะครับมือหนักๆมาถกกันอาทิดร.พิสิทธิ์เอื้ออาธรรม ดร.พิสิทธิ์ลีอาธรรมดร.ศุภวุฒิสายเชื้อและ พิชัยชุนหว ริศนะวชิตนะครับรวมทั้งดร.ธนชาตินุ่มนนท์กูรูด้านดิจิตอลซึ่งผลก็ยัง ดังคาดครับฝ่ายที่เห็นด้วยก็ยังคงเห็นด้วยและรัฐบาลต้องเดินหน้าต่อด้วยเหตุผลต่างๆนานา ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพและความคุ้มค่าของนโยบายรวมถึงความเสี่ยงทางด้านการคลังในอนาคตซึ่งหลังจากที่ประชุมประเด็นต่างๆได้ถูกนำไปขยายต่อในสื่อสาขาต่างๆ ซึ่งก็ทำให้ดูน่าตื่นเต้นหรือบางรายก็มองว่าไม่น่าจะรอดจนคนเชียร์มาตรการนี้รู้สึกว้าวุ่นในฐานะที่เป็นคนโต้โผของการจัดงานในครั้งนี้ ผมขอสรุปสาระสำคัญเป็นข้อๆเพื่อให้ผู้อ่านได้ใช้เป็นข้อมูลก็คือมีการสรุปเป็นข้อๆนะครับในการถกเถียงกันในบนเวทีอื่นๆทั้งสองฝ่าย เห็นถึงความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงแต่ว่าฝ่ายหนึ่งมองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการบริโภคนั้นมีประสิทธิภาพน้อยกว่าการกระตุ้นทางด้านการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนด้านปัจจัยการผลิตเช่นการสร้างแหล่งน้ำการพัฒนาศักยภาพด้านทุนมนุษย์ หรือเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆแต่อีกฝ่ายก็มองว่าการกระตุ้นทางด้านการลงทุนจะทำได้ยากและใช้เวลานานการกระตุ้นทางด้านบริโภคเพราะวัตถุประสงค์ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ก็คือการกระตุ้นในระยะสั้นทั้งสองฝ่ายเห็นไปทางทิศทางเดียวกันก็คือแอปที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการดำเนินการนโยบายนี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งแอปไม่ต้องออกแอปใหม่ให้ยุ่งยาก หากต้องการฟังก์ชันเพิ่มเติมอาทิจำกัดการใช้เงินในพื้นที่เฉพาะหรือระยะเวลาในการใช้ ก็สามารถเพิ่มเติมได้โดยไม่ที่ยุ่งยากและที่สำคัญคนในสังคมเคยชินกับแอปที่มีอยู่และใช้กันอย่างกว้างขวางอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังเสี่ยงด้านเทคโนโลยีในการนำแอปหรือเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้โดยเฉพาะบล็อกเชนนั้นยังมีความเสี่ยงในการนำข้อมูลในระดับคนจำนวนมากการใช้ดิจิตอลนั้นอาจจะมีประโยชน์โดยตรงก็สามารถติดตามได้ว่าเงินแต่ละเหรียญนั้นมีการหมุนไปกี่รอบและตอนนี้ไปอยู่ที่ใครซึ่งช่วยได้สามารถในการควบคุมของระบบของเงินได้แต่จะมีจำนวนจะมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างมากในทางปฏิบัติ ซึ่งในประเด็นทางกฎหมายเรื่องการนิยามของคำว่าเงินดิจิตอลความยุ่งยากในการใช้ดูเหมือนจะทุกฝ่ายจะมองว่าการแจกแบบธรรมดาก็ทำอยู่ผ่านแอปพลิเคชันเติมเดิมก็คือเป๋าตังน่าจะมีประสิทธิภาพต่อการใช้ที่สะดวกซึ่งจะช่วยตอบโจทย์ของรัฐบาลได้ดีกว่าจะไม่ยุ่งยากในทางปฏิบัติในแง่ของกฎหมายเรื่องเหล่านี้ที่มาของเงินยังคงเป็นปัญหาและคิดไม่ตกของรัฐบาลเพราะแกนนำรัฐบาลนั้นได้ส่งรายละเอียดของการดำเนินมาตรการนี้ให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในช่วงหาเสียงนั้นว่าเงิน จะใช้ในมาตรการนี้จะมาจากระบบงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งจะเป็นข้อจำกัดที่รัฐบาลหนักใจเพราะถ้าจะแจกทีเดียว 560,000 ล้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกู้เพิ่มซึ่งตอนนี้ร่างงบประมาณปี 2567 ก็กู้ไปกว่า 700,000 ล้านแล้วถ้าจะเอาก้อนนี้มาเพิ่มอาจจะต้องทำให้กู้เลยไปถึงล้านล้านบาท หนี้สาธารณะคงจะบวมขึ้นและเศรษฐกิจปีหน้าคงจะไม่ค่อยสดใสทำให้อัตราการขยายตัวของ GDP ไม่สูงมากพอและอาจต่ำฝ่าอัตราเพิ่มของหนี้ของรัฐทำให้สัดส่วนหนี้รัฐเกินเพดานที่กำหนดในมาตรา 28 ในพรบวินัยการเงินการคลังแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลหนักใจสุดก็คือแหล่งเงินที่จะนำมาใช้เพราะตนเองได้แจ้งให้กกต.ไปก่อนหน้าแล้วว่าจะใช้มาจากไหนซึ่งเป็นไปตามพรบพรรคการเมือง การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านการลงทุนในโครงสร้างก่อสร้างของรัฐบาลที่ผ่านมานั้นล่าช้าโดยเห็นได้จากช่วงของโควิดนั้นงบประมาณ ของเงินกู้ที่มีต่อการสู้โรคโควิดถูกโยกนะครับจากโครงการลงทุนไปสู่โครงการแบบแจกเงินเพื่อกระตุ้นภาคบริโภคของประชาชนแสดงว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาการลงทุนทำได้ยากซึ่งก็มีผู้ชี้แจงว่าที่ผ่านมาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ใช้เงินกู้ตามพรกเงินสู้โรคโควิดนั้นโครงการที่เป็นโครงการก่อสร้างที่ถูกปฏิเสธหรือถูกคืนงบประมาณ ก็เพราะว่าหน่วยงานต่างๆที่ยื่นเสนอโครงการร้อยละ 80 เป็นโครงการเก่าๆที่ถูกสำนักงบประมาณตีตกไปแล้วในงบประมาณปกติและที่สำคัญเงื่อนไขของการใช้เงินตามพระราชกำหนดเงินกู้โควิดนั้นค่อนข้างจะเข้มงวดทำให้หน่วยงานราชการไม่ค่อยอยากจะทำโครงการมากนักเลยทำให้งบเหลือและโยกนะเข้าไปสู่กระตุ้นการเศรษฐกิจผ่านการกระตุ้นการบริโภคแทน เพื่อให้เกิดความรอบคอบในการกำหนดเงื่อนไขต่างๆในมาตรการนี้รัฐบาลอาจจะเลื่อนการแจกออกไปก่อนก็ได้เพื่อให้มีความพร้อมทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของกฎหมายและแหล่งที่มาของเงินแต่ตอนนี้ตามเงื่อนไขกฎหมายนั้นจะต้องมาจากวงเงินงบประมาณประจำปีซึ่งรัฐอาจจะต้องรอเวลาให้เหมาะสมกับกรอบเวลาของงบประมาณที่อาจจะต้องใช้งบประมาณ2 ปีหรือมากกว่านี้ก็ได้เพราะเป็นเงินก้อนใหญ่มากอาจจะทำให้มาตรการนี้ล่าช้าออกไปจนอาจถึงงบประมาณในปีเดียวกันก็ได้ซึ่งก็หมายถึงประมาณต้นเดือนตุลาคมปีหน้า การเสวนาครั้งนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมเสวนาไม่ได้สะท้อนถึงความคิดเห็นขององค์กรหรือสถาบันของผู้ร่วมสัมมนาในครั้งนี้แต่อย่าไปโยงอะไรกันมากมายซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้วรัฐบาลดูเหมือนจะมีทางออกน้อยเพราะได้แจ้งกับกกต.ไว้แล้วว่าตัวเงินที่จะมาใช้มาจาก4แหล่งแต่ทั้งหมดนั้นจะผ่านระบบงบประมาณรายจ่ายอยู่ดีและนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงเรื่องนี้ในสภาแล้วเช่นกัน ผมว่าช่วงนี้หยุดให้ข่าวและโต้กับฝ่ายไม่เห็นด้วยใช้เวลาไปหาทางเคาะประเด็นในทางกฎหมายเรื่องแหล่งเงินให้ดีๆครับแม้ว่าหาแหล่งเงินได้แล้วแต่ถ้าที่มาไม่ตรงกับที่แจ้งกกต.ก็โดนหาเรื่องอยู่ดีครับตอนนี้เข้าใจว่ากำลังหาทางออกอยู่แต่ผมเชื่อว่าอย่างไรก็แจกอยู่ดีแจกแน่ๆแต่จะแบบไหน ก็ต้องรอดูว่าลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปแล้วจะเป็นอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้รัฐบาลจะต้องทำนะครับผมว่ารัฐบาลก็ยังต้องทำหาแหล่งที่มาของเงินให้ได้นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็มีคนของเพื่อไทยออกมาบอกว่ามีงบกลางที่มีอยู่นะครับที่มีค้างๆอยู่เนี่ย 4.8 ล้านล้านบาทเนี่ยโอ้โหออกมาพูดอย่างดีทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเงินงบประมาณแน่ๆแต่เขาลืมบอกไปหรือเปล่าว่าไอ้เงินงบประมาณตรงเนี้ยนะครับที่ว่าอยู่นอกงบประมาณเนี่ยมันเป็นหน่วยงานของหน่วยงานต่างๆที่เอาไว้สำรองใช้ในหน่วยงานนั้นๆซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเอาไว้ใช้ฉุกเฉินหรือไว้สำรองเอาไว้ใช้เนี่ยมันไม่สามารถเอามาได้เพราะถ้าเอามาได้เกิดเขาต้องฉุกเฉินแล้วต้องสำรองแล้วมันไม่มีเงินแล้วครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นของโรงพยาบาลเนี่ยที่เขาต้องมีเงินตัวหนึ่งสำรองเอาไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะแล้วเขาก็เบิกงบเวลาที่บางครั้งเวลาที่เขาจะทำอะไรแล้วต้องรองบประมาณฝ่าจะได้งบประมาณมาเขาก็เอาเงินสำรองตรงนี้เอาไปใช้ก่อน พอเอาเงินสำรองไปใช้ก่อนเขาก็ตั้งเบิกเป็นงบประมาณไปพอได้งบประมาณมาปุ๊บก็เอามาไว้ที่เงินสำรองเหมือนเดิมก็ทำให้เงินสำรองเนี่ยนะครับแต่ละที่เนี่ยที่รวมกันแล้วบอกว่าอยู่ 4.8 ล้านล้านเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็มันหมุนเวียนเนี่ยอยู่ครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงเป็นเงินสำรองเอาไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้ใช้ไม่ได้ครับ เงินส่วนนี้ใช้ไม่ได้ไปเอามาแจกไม่ได้อย่าโกหกประชาชนอย่าหลอกลวงประชาชนเงินส่วนนี้เป็นเงินสำรองของหน่วยงานต่างๆที่เอาไว้ในยามฉุกเฉินของหน่วยงานทั้งนั้น หน่วยงานนั้นๆคุณจะไปเอาเงินสำรองนี้ออกมาเพื่อจะไปแจกจ่ายประชาชนไม่ได้ นะครับอย่าไปหลอกประชาชนอย่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิด พวกคุณกำลังจะถลุงงบประมาณวันนี้นะครับเวลาที่ทุกอย่างเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยแม้กระทั่งว่าการทำธุรกิจเขาก็ต้องมีเงินสำรองเอาไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเอาไว้เผื่อว่าธุรกิจจะมีปัญหาไม่ใช่วันนี้เงินสำรองก็ไม่มีพอธุรกิจมีปัญหาปุ๊บก็พังเลยในระนาดก็เหมือนกันครับวันนี้หน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล มหาลัยหรืออะไรกันต่างๆถ้าเขาไม่มีงบสำรองตัวนี้แล้วเวลาถ้าเกิดปัญหามันก็คือพังทั้งระบบนะครับ อย่าโกหกประชาชนครับอย่าใช้นิสัยเดิมๆนะครับที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนด้วยวิธีการโกหกประชาชนอีกรอบประชาชนต้องรู้เท่าทันนักการเมืองพวกนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ